การมณีค่ะก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ตัดสินใจนะคะหนึ่งคนตัดสินใจหลายคนโชคดีนะคะจากการตัดสินใจของเราหนึ่งคนสามารถที่จะส่งผ่านความโชคดีไปให้กับคนรอบข้างทั้งบุคคลในครอบครัวแล้วก็ทั้งเ,เพื่อนร่วมง,งานอีกมากมายเลยนะคะด้วยธุรกิจ p อลิน่าเน็ตเวิ โอกาสดีๆที่ทําได้เลยนะคะซึ่งเราได้รับรู้เรื่องราวของธุรกิจนะคะไปแล้วจากวีดีอาร์นะคะแล้วก็ได้รับฟังเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ไปแล้วนะคะตอนนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของธุรกิจและรายได้นะคะซึ่งพ o ลิน่ Network ค่ะก่อตั้งโดยท่านประธาน เจริญสุขกิจอิทธินะคะซึ่งมีประวัติที่ดีงามทั้งทางด้านธุรกิจและทางด้านสังคมท่านตั้ง p อลิน่าเน็ตเวิธุรกิจนี้ขึ้นมาเพื่อปณิธานที่ว่าต้องการที่จะมอบโอกาสดีๆให้กับคนไทยนะคะเพื่อให้คนไทยมีสุขภาพดีมีรายได้ทั่วกัน ะะคะตรงนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะซึ่งยอดเยี่ยมมากๆนะคะและบริหารงานค่ะอรินาเน็ตเวิร์กนะคะบริหารงานโดยท่านเป็มดีพิสารกิจอิทธินะคะท่านบุตรชายคนโตของท่านประธานเจริญสุขนะคะซึ่งท่าน MD พิสารนะคะท่านก็ดำเนินธุรกิจ นะคะสืบสารปณิธานของคุณพ่อค่ะคือใช้คุณธรรมนำธุรกิจนะคะแล้วก็พยายามที่จะมอบโอกาสดีๆต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าที่ดีๆนะคะส่งต่อนะคะให้กับพวกเราอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะนอกจากนะคะเรามีสำนักง,งานใหญ่ที่กรุงเทพแล้ว เรามีสํานักงานสาขานะคะที่ยิ่งใหญ่อลังการบนพื้นที่12ไร่ค่ะที่สุโขทัยนะคะถ้ามีโอกาสไปเที่ยวนะคะท่านจะได้เห็นว่าตรงนี้ยิ่งใหญ่มากๆนะคะมีทั้งพื้นที่มีทั้งห้องประชุมรองรับความเจริญเติบโตของธุรกิจของสมาชิกได้มากมายเลยทีเดียวนะคะ เรามีโรงงานผลิตสินค้าของเราเองค่ะโดยเฉพาะ Polinar n t e เ n n t i o n a l นนี้นะคะเป็นโรงงานแห่งที่3แล้วนะคะของสมเกาหลีตังบิจับนะคะและเ,เป็นโรงงานนะคะที่ผลิตสินค้าเพื่อ,เ,อ,อเสิร์ฟนะคะเพื่อเสิร์ฟเพื่อรองรับความเติบโตป้อนกับ ธุรกิจพอลิน่าเน็ตเวิร์กโดยเฉพาะเลยทีเดียวนะคะใหญ่โตมากนะคะแล้วเราก็มีระบบการตลาดนะคะที่ยอดเยี่ยมมากๆที่สามารถที่จะให้ความพิเศษกับสมาชิกนะคะเราลงมาเปรียบเทียบนะคะระบบการตลาดคอริน่ากับระบบการตลาดทั่วไปนะคะโดยทั่วไปเนี่ยค่ะยังไงชีวิตประจำวันของเราเนี่ยต้อง มีการบุบโภคบริโภคซื้อสินค้ามากินมาใช้อยู่แล้วนะคะสินค้าต่างๆเหล่านั้นเริ่มต้นที่โรงงานผลิตค่ะนะคะผู้ผลิตสินค้าออกมาจากโรงงานเนี่ยค่ะจะมีต้นทุนการผลิตอยู่ที่ประมาณ40%นะคะแต่เวลาเราซื้อสินค้าเราไม่ได้มาซื้อที่โรงงานใช่ไหมคะเราต้องผ่านสินค้าเมื่อผลิตออกมาแล้วเนี่ยต้องผ่านกระบวนการต่างๆนะคะทั้งเรื่องของการโฆษณาเรื่องของการค้าส่งการค้าปลีก นะคะตรงนี้ค่ะรวมๆแล้วเนี่ยเราเรียกว่าเป็นกระบวนการตลาดนะคะเป็นขั้นตอนของการตลาดซึ่งต้องบวกต้นทุนบวกค่าใช้จ่ายมาอีกประมาณ60%ของราคาสินค้าก็มาบวกมาที่ราคาสินค้าใช่ไหมคะผู้ที่ต้องรับภาระตรงนี้ก็คือผู้บริโภคนะคะซึ่งซื้อสินค้าในราคาเต็มๆ100%อเอาแล้ว c o l i น a าเ t w o เวเป็นยังไงนะคะ พอลีนาเน็ตเวิร์ค่ะแทนที่จะให้ผ่านคนกลางต่างๆตามที่เราเคยใช้จ่ายนะคะเปลี่ยนใหม่ค่ะมีโรงงานผลิตนะคะสินค้าผลิตที่โรงงานเหมือนกันต้นทุนประมาณ40เซใกล้เคียงกันแต่เมื่อผลิตออกมาแล้วแทนที่จะให้ไปผ่านคนกลางห้างร้านต่างๆนะคะยีป่ปวัวซัปัวต่างๆไม่ต้องนะคะพอล i นาบอกว่าเราทำ ธุรกิจในระบบการตลาดแบบเครือข่ายค่ะนะคะแล้วค่าการตลาด60%นะคะแทนที่จะไปผ่านคนกลางก็นำมาให้สมาชิกสมาชิกคือใครสมาชิกคือพวกเราทุกคนสามารถที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกเป็นหุ้นส่วนกับพอลลิน่านะคะแล้วก็ซื้อสินค้าซื้อกินซื้อใช้ได้โดยตรงไม่ต้องผ่านคนกลางนะคะและ เมื่อเราใช้ดีนะคะเราเปลี่ยนที่ซื้อเราใช้ดีเราบอกต่อนะคะนั่นก็คือการทำธุรกิจแล้วนะคะเป็นการเปลี่ยนจากรายจ่ายมาเป็นรายรับง่ายๆอย่างนี้เองเลยนะคะสามารถที่จะสร้างแผนสร้างรายได้แผนธุรกิจของพอลิน่านะคะสามารถสร้างความเป็นเศรษฐีให้กับพวกเราได้เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะระบบรายได้ของพอลิน่าค่ะ เป็นระบบด y นามิกมัลติ Generation System นะคะซึ่งเป็นระบบที่สามารถที่กระจายรายได้นะคะได้อย่างทั่วถึงและอย่างยุติธรรมนะคะแผนรายได้มี2ส,ส่วนค่ะมีรายได้ในแผน A นะคะซึ่งเป็นรายได้รายวันเกิดจากการขยายงานการแนะนำธุรกิจนะคะในลักษณะของการจับคู่ต่างสายงาน1รหัสสามารถสร้างได้3สายงานค่ะ นะคะแล้วกออ็สร้างรายได้นะคะเป็นลักษณะของการจับคู่คู่ละ500บาทต่อต่อหรหัสนะคะต่อคู่แล้วในแผน B นะคะเป็นรายได้รายเดือนนะคะรายได้รายเดือนเกิดจากการซื้อกินซื้อใช้และการแนะนำรวมยอดธุรกิจทั้งองค์กรทั้งทีมงานนะคะ แล้วก็สามารถที่จะสร้างให้เกิดเป็นยอดจำหน่ายสร้างให้เกิดเป็นตำแหน่งต่างๆตำแหน่งรากร้อนตำแหน่ง sd gd dd และ kd แล้วก็ยังเกิดเป็นคะแนนสัมนาคะแนนท่องเที่ยวต่างประเทศเป็นคะแนนรายได้รายเดือนอีกด้วยนะคะค่อยๆเข้ามาศึกษานะคะรายได้ตรงนี้นะคะมากมายเลยทีเดียวค่ะนะคะทั้งหมดค่ะรายได้ทั้งหมดของคอริน่ารวม ได้เป็น8ทางที่เราจะสรุปออกมานะคะมีกำไรขายปลีกมีโบนัสบริหารเครือข่ายมีโบนัสรายเดือนมีโบนัสบริพคมีโบนัสยอดขายทั่วประเทศโบนัสกองทุนบ้านรถยนต์โบนัสกองทุนท่องเที่ยวและโบนัสกองทุนบริหารค่ะนะคะ,นะคะทั้ง8ช่องทางนี้ สมาชิกทุกคนสามารถที่จะทำคุณสมบัติแล้วก็สามารถที่จะรับได้ทุกช่องทางเลยนะคะเราทำคุณสมบัติข้อไหนได้เรารับไรายได้ตามนั้นไปเลยการมันนี้พิสูจน์มาแล้วทั้ง8ช่องทางเป็นได้จริงนะคะแล้วก็ถ้าทุกท่านทำทุกท่านสามารถทำได้จริงๆเหมือนกันนะคะการที่เรามีรายได้หลายๆช่องทางแบบนี้นะคะถามว่า การที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับพอลีนายากไหมไม่ยากเลยนะคะคุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครเป็นสมาชิกกับพอลีนานะคะเพียงแต่อายุ15ปีขึ้นไปแล้วก็ใช้สำเนาบัตรประชาชนกับสำเนาสมุดบัญชีธนาคารเท่านี้เองนะคะเท่านี้เองค่ะอีเมลกับเบอร์โทรศัพท์เนี่ยส่งทีหลังก็ได้นะคะเ,เมื่อ เรามีคุณสมบัติตามนี้นะคะค่าสมัครนะคะ107บาทเท่านั้นค่ะต่อหนึ่งรหัสไม่ได้มากมายนะคะ1นึบาทแล้วก็ซื้อสินค้านะคะให้ครบ1 5 0 0 PV 107บาทเราสมัครเนี่ยเราก็มีชื่อเป็นสมาชิกแล้วนะคะแต่ถ้าเราซื้อสินค้าให้ครบ1,500 PV เนี่ยเราจะเป็นรหัสสมบูรณ์สามารถรับรายได้จากบริษัทพอลิน่าด้วยนะคะ สินค้า1,500 PV นั้นเราก็เลือกได้นะคะมากมายหลายหลรา,ายการเลยนะคะสินค้ามีมากมายนะคะเลือกได้ให้เหมาะกับเราแต่ในวันนี้ค่ะการันนีแนะนำา1ชุดโปรโมชั่นที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะคุ้มค่าจริงๆนะคะก็คือสมเกาหลีตังปุยพลัส1ขวดแล้วก็พอลิน่าเคดีขวดนะคะรายการโปรโมชั่นชุดนี้นะคะ ถ้าเราซื้อราคาเต็มๆ4,900บาทแต่เราสามารถที่จะสมัครซื้อสินค้าได้ในวันนี้เนี่ยที่ราคา2,950บาทเท่านั้นเองนะคะได้สินค้าไป3ชิ้นนะคะถูกมากๆแล้วก็ยังได้ธุรกิจนะคะสำหรับทำธุรกิจได้ด้วยนะคะสร้างรายได้ได้ด้วยค่ะเมื่อเราสมัครแล้วนะคะเรามีสิทธิ์ที่จะสร้างรายได้ค่ะ500ถึง6,000บาท ต่อวันนะคะจากโบนัสขยายเครือข่ายค่ะด้วยหนึ่งรหัสเนี่ยนะคะเท่ากับ1,500 pv ใช่ไหมคะเมื่อเราสมัครเข้ามาเราจะมีชื่อมีรหัสอยู่กับทางบริษัทแล้วนะคะแล้วเราก็สามารถที่จะแนะนำสิ่งดีๆแนะนำบอกต่อโอกาสดีๆนะคะให้กับบุคคลรอบข้างของเราค่ะเราอาจจะแนะนำเอเข้ามาซื้อสินค้า1,500 pv ก็สมบูรณ์หรหัสนะคะนับได้1แต้มค่ะถ้าเราแนะนำา B นะคะอาจจะเป็นญาติของเราซื้อสินค้าอีก1,500ทีวีตอนนี้เท่ากับเราว่าเรามีซ้าย1ขวา1น,นะคะจับได้1คู่รับรายได้500บาทแล้วง่ายๆอย่างนี้เองเลยนะคะของปรินานะคะและเมื่อ A และ B สมัครเข้ามาเขาก็เป็นสมาชิกนักธุรกิจ มีสิทธิ์ที่จะขยายธุรกิจมีสิทธิ์ที่จะแนะนําสิ่งดีๆให้กับบุคคลรอบข้างของเขาเช่นกันถ้า A ไปแนะนําเพื่อนมา1คนซื้อสินค้าชุดใหญ่6,000 PV เท่ากับ4แต้มเนาะค่ะนะคะแนะนำญาติมาอีกหนึ่งคนซื้อสินค้าอีกชุดใหญ่6,000 PV แบบนี้นะคะก็เท่ากับว่า A มีซ้าย4แต้มขวา4แต้ม จับคู่ได้4คู่รับรายได้2000บาทค่ะนะคะคู่ละ5004คู่ก็คือ2,000บาทเราแนะนำา A เข้ามาแล้ว A มีรายได้เขาก็รักเราใช่ไหมคะนะคะแล้วตอนนี้คะแนนของ A ค่ะซ้าย4ขวา4ก็รวมเป็น8นะคะคะแนนส่งขึ้นมาถึงเราด้วยซึ่งเป็นผู้แนะนำนะคะแต่รายได้ยังไม่เกิดนะคะเพราะรายได้ เกิดจากการจับคู่ต่างสายนะคะการจับคู่ต่างสายตอนนี้เนี่ยคะแนน8แต้มนี้เป็นของสาย A นะคะเราก็มาดูในฝั่ง b ค่ะนะคะ b ก็มีเพื่อนเหมือนกันมีญาติเหมือนกันเขาสามารถที่จะไปแนะนําเพื่อนแนะนําญาติเข้ามานะคะซื้อสินค้าคนละถ้าเราสมมุติว่าซื้อคนละชุดใหญ่6000นทีก็คือเท่ากับ ฝั่งละ4แต้มนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ B ก็เท่ากับมีซ้าย4ขวา4จับได้4คู่ีรายได้2,000บาทน,นะคะและคะแนนของ B ค่ะซ้าย4ขวา4รวมเป็น8ก็ส่งขึ้นมาข้างบนก็คือเรานะคะเรามีคะแนนในฝั่ง A รออยู่แล้ว8แต้มนะคะเมื่อฝั่ง B มาอีก8แต้มก็เท่ากับจับได้8คู่ค่ะวันนี้นะคะ คะแนน8แต้มหรือ1 2 0 0 0 0 PV ในฝั่ง A นะคะ8แต้มในฝั่ง B จับคู่กันนะคะได้8คู่คู่ละ500รวมเป็นเงิน4,000บาทนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีรายได้4,000บาทนะคะ่ะและนะคะตอนนี้เรามีสมาชิกมากขึ้นในทีมงานนะคะเรามีทีมงานที่ต่างคนต่าง ต้องการที่จะขยายงานสามารถที่จะขยายธุรกิจขยายโอกาสออกไปนะคะทีมงานทุกคนสามารถที่จะแนะนำบอกต่อทั้งผลิตภัณฑ์และก็สามารถที่จะแนะนำบอกต่อธุรกิจนะคะแนะนำรายได้ให้กับคนรอบตัวของเขาถ้าในฝั่ง A ไปแนะนำนะคะและมี คะแนนเข้ามานะคะวันละ1 2 0 0 0ห v หรือวันละ8แต้มขึ้นไปฝั่ง B นะคะต่างคนต่างแนะนำออกไปมีคะแนนเข้ามา1 2 0 0 0ห v หรือ8แต้มนะคะก็เท่ากับว่าเรามีซ้าย8ขวา8ทุกวันนะคะก็สามารถรับไรายได้ทุกวันค่ะวันละ4 0 0 0บาทนะคะเดือนหนึ่ง30วันก็คือ120,000บาทค่ะ จากการเริ่มต้นนะคะที่บอกว่าสมัคร2,950บาทค่ะถ้าเราไปแนะนำ2สายงานนะคะแล้วก็ทำงานร่วมกันจนแต่ละสายเติบโตนะคะมีคะแนนเข้ามาวันละวันละ8แต้มนะคะก็เท่ากับเราจะมีไรายได้ทุกวันวันละ4,000 4,000นะคะและไม่เพียงแต่เท่านี้นะคะเพราะว่าเมื่อสักครู่การบันดีบอกไปแล้วนะคะว่า ธุรก,กิจพอลิน่าค่ะนะคะหนึ่งรหัสเราสามารถแนะนําได้3สายงานนะคะเราเป็นระบบไตนารี่สร้างได้สาสายนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราแนะนําไว้แล้ว2สายเราก็ยังสามารถที่จะแนะนําเพิ่มในสายที่3ถ้าเราไปแนะนํา C เข้ามาค่ะแล้วทํางานกับ C นะคะขยายงานออกไปให้มีคะแนนเข้ามานะคะวันละหมื่นสองพันพีวีหรือวันละแปดแต้มแบบนี้เท่ากับว่าเรามีสามสายงาน 8, 8 8 8นะคะ8 3 24แบ่งครึ่งจับคู่ก็คือได้12คู่นะคะถ้า12คู่คู่ละ500เราก็จะมีรายได้ที่วันละ6,000บาทค่ะถ้ามาแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน,ก,วนก็คือเราจะมีรายได้วันละ6,000 6,000 6,000นะคะ30วันค่ะ1เดือนเราก็จะมีรายได้180,000บาทค่ะ1รหัส 2,950บาทที่เราลงทุนไปนะคะเราสามารถที่จะขยายธุรกิจสร้างรายได้สูงสุดถึงวันละ6000เดือนละ1 0 8 0 0 0 0บาทค่ะคุ้มไหมคะเกินคุ้มอีกใช่ไหมคะแต่ไม่เพียงเท่านี้นะคะเรายังสามารถที่จะทำธุรกิจได้มากกว่านี้ทำไรายได้ได้มากกว่านี้ค่ะเพราะว่าหนึ่งชื่อของเรานะคะสามารถสมัครได้ถึง4ธุรกิจค่ะ เราเรียกว่าการสมัครแบบ V.I.P. นะคะสมัครทำธุรกิจ4รหัสหรือ4ธุรกิจสร้างรายได้ได้ถึงวันละ24 0 0 0เดือนละ720,000บาทนะคะจากการทำสมัครสมาชิกด้วยการซื้อสินค้าชุดใหญ่6,000 PV ก็คือซื้อรหัสธรรมดา4ชุดนั่นเองนะคะจากนะคะจากที่ เราได้เห็นนะคะว่าสินค้านะคะในชุดแรก2,950บาทนะคะถ้าเราสมัคร VIP ก็คือซื้อ4ชุดถ้าซื้อชุดนี้ชุดเดียวเลยก็ได้นะคะหรือจะเลือกอย่างอื่นก็ได้ถ้าสมมุติเราซื้อชุดนี้2,950 4ชุดเราจะได้นะคะสินค้าก็คือโสมโก4ขวดคอริน่าเคดี8ขวดด้วยการจ่ายเงินเพียง11,800บาท ได้สินค้ามามากมายเลยนะคะพร้อมที่จะดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็พร้อมที่จะทำธุรกิจด้วยนะคะและนะคะเมื่อเราสมัครทำธุรกิจแบบ vip นะคะเราจะมีผังธุรกิจนะคะก็คือมีรหัสถึง4รหัส01 02 03และ04นะคะ1รหัสสร้างได้3สายงานใช่ไหมคะ1รหัสสร้างได้3สายงานเพราะนั้น01ของเรานะคะก็มี02 03 04ครบแล้ว3าสายนะคะเราก็สามารถที่จะมาขยายสายงานใน02ได้3สาย03ได้3สาย04ได้3สายรวมแล้วเป็น9สายงานนะคะ ถ้าแต่ละสายงานทำธุรกิจนะคะเติบโตมีรหัสเข้ามาวันละ8แต้ม8ปแต้มนะคะ02มา888 03ม,มา888 04มา888เต็มแม็กแบบนี้ก็แปลว่าทุกรหัสนะคะจะมีรายได้ที่สูงสุดคือ6,000บาทต่อวันนะคะ01ก็ได้วันละ6,000 02วันละ6 0 0 0 03วันละ6,000 04ก็วันละ6,000รวมแล้วนะคะเท่ากับเรามีรายได้รหัสละ6,000รวม4รหัสก็คือ24,000บาทต่อวันค่ะถ้ามาแบบนี้เต็มๆทุกวันนะคะ30วันก็แปลว่าเราจะมีรายได้ถึง720,000บาทต่อเดือนค่ะนะคะไม่ได้กำหนดเลยค่ะว่าจะใช้เวลามากหรือน้อยเท่าไหร่นะคะ ทำได้แค่ไหนรับเท่านั้นนะคะยิ่งทำได้มากก็รับมากทำได้สูงสุดก็รับไปสูงสุดค่ะที่วันละ24 0 0 0เดือนละ7 2 0 0 0 0บาทฟังแล้วนะคะคะแนะนำต่อต่อไปแล้วก็มีรายได้มากมากแบบนี้นะคะหลายๆท่านนะคะอาจจะกำลังนึกระแวงการมณีเคยนึกนะคะว่า เอ๊แบบนี้เนี่ยมันเป็นระบบลูกโซ่ไหมนะคะมันเป็นการระดมทุนที่เราเคยได้ยินข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์หรือว่าข่าวทีวีไหมนะคะคนมาก่อนได้เปรียบไหมการบันทึเคยนึกแบบนี้นะคะพอมาดูแล้วไม่ใช่เลยค่ะธุรก,กิจนี้นะคะเป็นธุรก,กิจที่ยุติธรรมแซงกันได้แล้วยังมีความมั่นคงเป็นมรดกตกทอดด้วยซ้ำนะคะ ้านะคะลองดูตัวอย่างตรงนี้นะคะถ้า A สมัคร่อนคนอื่นเลยนะคะแล้ว A มาแนะนำกอพอกอสมัครแล้วก็มาแนะนำขอหนคนนะคะแล้วก็มาแนะนำเราอีกหนึ่งคนเราฟังวันนี้เราคิดว่าดีนะคะเราคิดว่าเป็นไปได้นะคะสมมุติว่าเราสมัครทำธุรกิจ3รหัส 3ธุรกิจแบบนี้นะคะแล้วก็ไปขยายสายงานที่02 2สาย03 2สายรวมเป็น4สายงานนี่เราสมมุติแค่น้อยๆยังไม่ต้องเต็มทีกัดนะคะถ้าแค่นี้เนี่ยค่ะเราจะมีรายได้นะคะเมื่อทุกสายงานเติบโตเนี่ยเราจะมีรายได้ที่ระหัสละ4000บาทถึง3รหัสก็คือ1 2 0 0 0บาทต่อวัน 3แสนหกหมื่นบาทต่อเดือนค่ะคนที่รับรายได้นี้ก็คือเรานะคะเพราะเราเป็นคนทำเราจะเป็นคนได้คนที่แนะนำเรามาค่ะกอเขาก็ได้ในส่วนของเขานะคะก็คือแนะนำขอหนึ่งคนแนะนำกอหนึ่งคนเอ่อขอโทษค่ะแนะนำขอหนึ่งคน,แน,น,น,งคนแนะนำเราหนึ่งคนกอจะมีรายได้หนึ่งคู่รับได้ห้าร้อยบาทค่ะ ส่วน A ค่ะถ้ามาก่อนเลยแต่ไม่ได้แนะนำใครเพิ่มนะคะ A ก็จะไม่มีไรายได้ในแผน A ค่ะไรายได้จากการขยายสายงานนะคะ A จะไม่มีไรายได้ตรงส่วนนี้นะคะเพราะนั้นสังเกตไหมคะว่าไม่ได้สำคัญหรอกว่าใครมาก่อนหรือมาหลังนะคะแต่สำคัญที่ว่าใครทำผลงานอย่างไรก็รับไรายได้ตามนั้นนะคะ มาทีหลังแต่ทำมากกว่าก็สามารถที่จะแซงนะคะมีไรายได้มีตำแหน่งแซงคนที่มาก่อนได้ด้วยดีไหมคะนะคะยุติธรรมมากๆเลยนะคะและนอกจากความยุติธรรมแล้วนะคะธุรกิจนี้ยังเป็นมรดกตกทอดคะ่ะมีความมั่นคงเป็นมรดกตกทอดได้ด้วยเป็นยังไงนะคะ เราทำธุรกิจไว้นะคะเมื่อธุรกิจของเราเติบโตนะคะมีรายได้เข้ามานะคะแล้ววันหนึ่งที่เราไม่อยู่นะคะอาจจะลืมหายใจ <c oughs> ขึ้นมาวันไหนก็แล้วแต่นะคะธุรกิจของเราไม่ได้หายไปไหนคะ่ะเพราะทีมงานที่เราสร้างไว้นะคะต่างคนต่างก็มีรายได้ของตัวเองเขาก็ยังคงต้องทำธุรกิจของเขาอยู่ใช่ไหมคะ เมื่อเขาทําธุรกิจรายได้ก็ยังเกิดขึ้นอยู่ค่ะถึงแม้ว่าเราไม่อยู่นะคะผู้ที่เรามอบธุรกิจไว้นะคะในใบสมัครเนี่ยเราสามารถระบุไว้ได้เลยค่ะว่าจะมอบมรดกธุรกิจนี้ให้กับใครคนที่เรารักคนที่เราห่วงคนที่อยู่ข้างหลังเราสามารถที่จะรับรายได้ทางธุรกิจต่อเนื่องจากเราได้เลยนะคะและ ถ้าเขาเห็นดีเขาสามารถที่จะมาสารต่อธุรกิจจากเราไม่ต้องมาเริ่มต้นใหม่นะคะสามารถที่จะมาขยายต่อเนื่องนะคะเราสร้างไว้เดือนละห0 0 0 0ื่นเดือนละ1 0 0 0 0 0สนเขาก็สามารถที่จะมาขยายเป็น3 0 0 0 0 0เป็น500,000เป็น7 0 0 0 0 0สต่อจากที่เราทําได้เลยไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ดีไหมคะนะคะนี่คือความมั่นคงที่เราสามารถที่จะส่งมอบให้กับ คนข้างหลังได้นะคะเพราะเป็นธุรกิจของเราเองค่ะสำคัญมากๆนะคะธุรกิจนี้เป็นธุรกิจของเราเองด้วยแล้วก็เป็นธุรกิจที่ช่วยให้คนรวยด้วยนอกจากนี้ยังเป็นธุรกิจที่อิสระได้ด้วยนะคะจากนะคะจากตัวเรานะคะที่ได้รับการแนะนำธุรกิจจากผู้แนะนำเราก็สามารถที่จะไป แนะนำนะคะขยายโอกาสทางธุรกิจให้กับคนที่เรารักให้กับคนรอบข้างของเรานะคะเราปรารถนาดีกับใครเราก็นำสิ่งดีๆไปส่งมอบส่งต่อโอกาสดีๆให้กับเขานะคะถ้าเราแนะนำกอนะคะแนะนำขอเข้ามากอเขาก็สามารถที่จะไปขยายธุรกิจต่อเช่นกันนะคะต่างคนต่างขยายงานเติบโตออกไปเต็มที่นะคะ ต่างคนต่างก็มีรายได้ค่ะถ้าทุกคนต่างขยายเติบโตออกไปนะคะเราเองก็มีรายได้วันละสี่พันเดือนละแสนสองก็มีรายได้วันละสี่พเดือนละแสนสองขอก็มีรายได้วันละสี่พนเดือนละแสนสองนะคะเป็นธรุรกิจที่ส่งต่อความรวยกระจายความรวยกระจายโอกาสดีไหมคะนะคะ เราสามารถที่จะเลือกได้นะคะไม่ว่าอยากจะทำธุรกิจนะคะแบบ1รหรัสลงทุนแค่2,950บาทก็สามารถสร้างรายได้ที่วันละ6,000เดือนละ8 0 0 0หรือจะเลือกทำเป็นธุรกิจใหญ่แบบ VIP 4รหัสนะคะก็ลงทุนแค่11,800บาทค่ะสร้างรายได้สูงสุดได้ถึงวันละ24,000เดือนละ7 2 0 0 0 ถ้าแนะนำได้ VIP ไปเลยค่ะทุกท่านนะคะยังไงก็ต้องทําเหมือนกันนะคะทํางานเหมือนกันแต่ว่ามีโอกาสที่จะสร้างรายได้สร้างธุรกิจที่ยิ่งใหญ่มากกว่ากันนะคะตัดสินใจได้เลยนะคะวันนี้ท่านรับโอกาสดีๆตรงนี้แล้วถ้าท่าน กำลังพวงอยู่นะคะกำลังลังเลอยู่ลองมาดูผลของการตัดสินใจนะคะถ้ารับโอกาสแล้วไม่ตัดสินใจทำท่านอาจจะต้องเสียญาติเสียเพื่อนเสียคนรู้จักด้วยซ้ำนะคะเพราะอะไรท่านไม่ทำก็ต้องมีคนอื่นที่เขาทำถูกไหมคะอย่างน้อยกันมณีนั่งอยู่ตรงนียกการมณีทำแน่นะคะคนอื่นที่ทำธุรกิจมีโอกาสที่จะไปรู้จักญาติของท่านสักคนหนึ่ง เพื่อนของท่านสักคนหนึ่งแล้วก็คนรู้จักของท่านสักคนหนึ่งถ้าเขาแนะนําญาติแนะนําเพื่อนแนะนําคนรู้จักของท่านเข้ามาอย่างละแค่หนึ่งคนแล้วก็ทําธุรกิจกับ3คนนี้นะคะจนเติบโตนะคะมา8 8 8แแบบนี้นะคะคนอื่นคนนั้นเขาสามารถที่จะสร้างไรายได้วันละหกพันเดือนละแสนแปดหมื่นบาทค่ะถ้าวันนี้ เราตัดสินใจนะคะลงมือทำแล้วก็แนะนำญาติของเราแนะนำเพื่อนของเราแนะนำคนรู้จักของเราเข้ามาทำธุรกิจแล้วก็ทำงานร่วมกันสร้างรายได้ร่วมกันเมื่อธุรกิจเติบโตวันละหกพัเดือนละแสนแปดบาทแสนแปดบาทนี้เป็นของเราดีกว่าไหมคะนะคะไม่ต้องเสียโอกาส ไม่ต้องเสียญาติไม่ต้องเสียเพื่อนไม่ต้องเสียคนรู้จักให้กับคนอื่นนะคะวันนี้ค่ะเราสามารถที่จะมีทางเลือกได้3โอกาสนะคะอาจจะเริ่มต้นสมัครเข้ามาเพื่อใช้สินค้าราคาทุนก็ได้นะคะสินค้าดีมีคุณภาพทั้งในกลุ่มสินค้าสุขภาพแล้วก็สมแดงในกลุ่มของการเกษตรนะคะใครใช้ก็ประทับใจนะคะ สินค้าสุขภาพก็ช่วยให้สุขภาพดีสมแดงก็ช่วยให้มีรายได้ดีลดต้นทุนการผลิตนะคะหรือนะคะสมัครเพื่อทําเป็นอาชีพเสริมมีรายได้ประจําอยู่แล้วนะคะมีเงินเข้าอยู่แล้วกระเป๋านึงนะคะอาจจะเป็นงานประจำนะคะอาจจะเป็นการค้าการขายหรือบางท่านอาจจะทำการเกษตรอยู่ถ้าจะมีรายได้จากพรินาเข้ามาอีกสักกระเป๋านึง ก็คงไม่น่าเกลียดใช่ไหมคะหรือท่านหลายๆท่านอาจจะตัดสินใจเหมือนกนนารณีค่ะสมัครทําเป็นธุรกิจไปเลยคะ่ะในเมื่อเรารู้ว่าตรงน,นี้มันเป็นธุรกิจได้มันเป็นความมั่นคงได้มันเป็นอนาคตของครอบครัวได้เราก็สามารถทําให้เป็นธุรกิจใหญ่ทําให้เป็นอาชีพได้เหมือนกันนะคะไม่ว่าท่านจะเลือกแบบไหนนะคะธุรกิจพอลิน่าเน็ตเวิร์กก็เป็นโอกาสดีๆ ที่ทำได้เลยสำหรับทุกท่านนะคะ